สำหรับคนที่ยิง ad บน Facebook นะครับคงรู้ดีครับว่ากลุ่มเป้าหมายเป็นปัจจัยที่สำคัญในการยิง ad วันนี้ผมจะมาแสดงวิธีการเลือกกลุ่มเป้าหมาย มีตัวเลือกใหม่ๆใน Facebook นะครับเพื่อที่จะอัปเดตคุณคุณที่ยิง ad บน Facebook อยู่ โดยเราจะโฟกัสไปที่กลุ่มเป้าหมายคนมีกำลังซื้อ กลุ่มเป้าหมายของพนักงานออฟฟิศคนทำงานในบริษัทนะครับสำหรับธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจเขาพยายามจะเจาะหากลุ่มเป้าหมายนี้ครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะซื้อสูงแล้วก็ยกตัวอย่างนะครับ เช่น ธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มือสองรถยนต์ป้ายแดงรถ อี วี หรือจะเป็นธุรกิจอสังหานะครับ เพราะว่าเช่นขายบ้านขายคอนโดขายทาวน์โฮมนะครับ เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายกับคนที่ทำงานในออฟฟิศเนี่ยเขาจะมีหลักฐานในการที่จะไปขอสินเชื่อได้ง่ายกว่า เราจะมาเลือกกลุ่มเป้าหมายนี้และเราจะแสดง ตัวเลือกใหม่ๆบน Facebook ด้วย ถ้าคุณยังไม่รู้จักผมว่าผมคือใครนะครับ ผมชื่ออนันต์สมสะอาด ผมงานของผมก็คือผมช่วยให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ ผมมีบริษัทเอเจนซี่โฆษณานะครับ เน้นด้านการทำการตลาดออนไลน์ แล้วก็ยังเป็นอาจารย์สอนในการทำการตลาดออนไลน์ได้ผมเปิดคอร์สสอนยิง ad มาแล้วหลายสิบรุ่นครับ มาดูกันที่หน้าจอเลยครับ หน้าจอตัวนี้เป็นบัญชีโฆษณา Facebook ของผมนะครับ สิ่งที่ผมจะทำคือผมจะแสดงวิธีการสร้างกลุ่มเป้าหมายที่ผมเล่าให้คุณฟังเป็นกลุ่มเป้าหมายของคนทำงานในบริษัท เพื่อที่จะเจาะหากลุ่มคนเหล่านี้สำหรับธุรกิจที่ต้องการ คนที่จะเช่นเช่นที่ผมยกตัวอย่างนะครับ ธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์ธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาต้องการกลุ่มคนที่เวลาเขาไปขอสินเชื่อแล้วมันน่าจะทำได้ง่ายกว่าเขามีเงินเดือนเขามีหลักฐานในการทำงานนะครับ วิธีการสร้างเนี่ยผมเคยเข้าไปทำคุณอาจจะเคยทำมาแล้ว แต่ผมจะชี้ว่ามันมีตัวข้อมูลที่อัปเดตแล้วผมคิดว่าน่าสนใจ เวลาผมทำโฆษณานะครับ ผมจะเริ่มจากการสร้างกลุ่มเป้าหมายก่อน ผมไปที่เมนูนะครับ แล้วผมก็จะเลือกกลุ่มเป้าหมายเดี๋ยวผมทำให้คุณดูนะครับ นี่คือบัญชีโฆษณาของผม เมนูตัวนี้ครับเป็นเมนูชื่อกลุ่มเป้าหมายเลย ผมจะไม่เริ่มจากการทำโฆษณานะครับ ผมจะเข้าไปสร้างกลุ่มเป้าหมายก่อนนะครับ ซึ่งมันเป็น ปัจจัยที่สำคัญในการทำโฆษณา ผมกดสร้างเลยนะครับ คุณอาจจะเคยทำแล้วนะครับ Save Audience นะครับ กลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้นะครับ ภาษาไทยนะครับ แล้วผมอาจจะตั้งชื่อก่อน เช่น กลุ่มพนักงานออฟฟิศ สองศูนย์สองสามผมใส่อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วผมผมเลือกเป็นพื้นที่ทั่วประเทศเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็น basic ที่คุณน่าจะเลือกอยู่แล้ว ผมเอาแค่ ยี่สิบห้าถึงสัก ห้าสิบแล้วกันนะครับ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ เมนูตรงนี้นะครับ เวลาเราจะเลือกนี่เป็น key เขาเรียกเป็น signature ของ Facebook เลยก็ได้ เราจะเลือกความสนใจตรงนี้ สิ่งที่ผมอยากให้คุณลองกดดูนะครับ ไปที่ browse ตัวนี้ครับ แล้วมันจะมีอยู่ สาม หัวข้อ demographics interest และ behaviors ไปที่ demographics ครับ ข้อมูลประชากร เสร็จแล้วไปที่ work ครับ work ก็คือการทำงานนะครับ เสร็จแล้วใน Industry ครับนี่เป็นสิ่งที่ผมค้นพบนะครับ ไปที่อุตสาหกรรมครับ คุณอาจจะเคยเลือกมาแล้ว แต่สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันมีการอัปเดตตัวนี้มาครับ ถ้าคุณยังไม่เคยเห็นนะครับ Large Business to Business Enterprise Employee ห้าพันห้าร้อย บวก ความหมายก็คือเลือกคนที่น่าจะอยู่ในองค์กรที่มีพนักงาน ห้าร้อย up ครับ ก็ถ้าเลือกแบบนี้ก็แสดงว่าเราได้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายที่เป็นพนักงานออฟฟิศแน่นอน สิ่งที่ Facebook บอกมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็น บี ทู บี สิ่งที่เขาไปดูเนี่ยเขาไปดูว่าคนเข้ามาใน Facebook ไอ พี เดียวกันเยอะๆ เพราะว่าถ้าเป็นออฟฟิศเนี่ยเขาจะผ่าน ไอ พี เดียวผ่านเขาเรียกช่องทางอินเทอร์เน็ตตัวเดียวทำให้ Facebook จับสัญญาณได้ว่าคนเหล่านี้น่าจะทำงานออฟฟิศนี่เป็นวิธีหนึ่งที่จะเลือกพนักงานออฟฟิศ และในนี้มันก็ยังมีอีกนะครับ เราก็อาจจะ scroll down ลงมาไหลเข้ามาข้างล่างมันจะมีตัวเลือกใหม่ๆ ที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ Company ที่ founded ก็คือก่อตั้งมาตั้งแต่ก่อนปี สองพัน ตั้งแต่ปี สองพัน ถึง สองพันเก้า อะไรอย่างนี้นะครับ สองพันสิบ นี้ก็เลือกได้ Company ที่มีรายได้ revenue สิบ หนึ่ง million อะไรอย่างเงี้ย million ดอลลาร์นะครับ แต่ผมเลือกแล้วส่วนใหญ่ข้อมูลมันจะน้อย แต่ทำให้คุณเห็นก่อนว่ามันมีวิธีนี้ให้เลือกนะครับ หรือไซส์ของ Company ที่มี employee หรือพนักงานสักกี่คนนะก็สามารถเลือกได้ แต่ผมลองเลือกดูแล้วจำนวนมันน้อยครับ ผมเลยเลือกตัวนี้ตัวบนที่ผมแนะนำคุณเนี่ยตัวนี้เยอะสุด เสร็จแล้วเนี่ยเอาผมดูให้ดูนะครับ ผมเลือกแค่ตัวบนตัวเดียวมันอยู่ที่ หนึ่ง ล้านกว่าคนเห็นไหมครับหนึ่งล้านถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านคนผมก็เลือกอีก คุณอาจจะเลือกตัวอื่น ๆ ที่ผมชี้ให้เลยเลยก็ได้นะครับ แต่มันเพิ่มอีกไม่มาก ผมก็ไปให้ดูใหม่นั้นใน Work นะครับ ใน Industry นะครับ สิ่งที่ผมจะให้คุณเลือกอีกนี่คือตัวข้างล่างครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งไซส์ของกลุ่มเป้าหมายที่น้อยลงมาหน่อยเป็น medium size ว่าง่ายๆ สองร้อยถึงห้าร้อย คน ถ้าเป็นผมผมก็จะเลือกตัวนี้ แล้วผมอาจจะเลือกตัวนี้ด้วย small business to business the enterprise คืออารมณ์ประมาณว่าเราเลือกกลุ่มคนที่ทำงานในบริษัทใหญ่ๆ sizing ก็แถวๆ สิบ ยี่สิบ คนไปถึงยันหลัก ห้าร้อย up ขึ้นไปเลย ผมอาจจะเลือก สาม อย่างนี้ก็ได้แล้วนะครับ จะมีกลุ่มคนอยู่ สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดสอง ล้านคน เพิ่นว่าผมเลือกทั่วประเทศคุณอาจจะไป drill down เป็นกรุงเทพปริมณฑลนี้แล้วแต่ แต่ถ้ามุดคุณจะหาคนที่มีเป็นพนักงานออฟฟิศทั่วประเทศ อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เลือก และถ้าผม assume ว่าเราทำงานอยากจะหาคนมามาซื้อของของเราเนี่ยนี่เป็นวิธีที่เลือกเสร็จแล้วเราอาจจะเลือกเพิ่มอีก ถ้าเป็นในมุมมองของบริษัทนะครับ มันมีอีกข้อมูลหนึ่งที่เป็นตำแหน่งนี่เป็นอยู่ที่เดิมเลยนะครับ ใน industry อุตสาหกรรมที่เขาทำงานอยู่ Business Decision Makers ครับ ตัวนี้ Facebook บอกว่าเขาจะไปจับตำแหน่งงานของคนที่น่าจะมีตำแหน่งที่น่าจะมีสิทธิ์ในการตัดสินใจซื้อหรือตัดสินใจอะไรบางอย่าง งั้นผมว่าเอามาเทียบเคียง apply ใช้ก็คือถ้าคุณเจาะไปหาพวกผู้บริหารคนตัดสินใจในการสั่งซื้อ purchaser อาจจะเลือกตัวนี้เพิ่มเติมได้นะครับผมอาจจะแนะนำให้คุณเลือกประมาณแบบนี้ อย่างนี้คุณก็ได้มาหลักหลักหลายหลายล้านคนแล้ว แล้วสมมติคุณจะเจาะเข้าไปอีกคุณบอกอันอาอยากจะเลือกเป็นตำแหน่งงานเลยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะเจาะหากลุ่มคนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมอยากจะผมเป็น ธุรกิจที่ต้องการหาเจาะเข้าไปหา ฝ่ายจัดซื้อเลย เราก็เลือกตำแหน่งงานเลย เราพิมพ์เข้าไปเลยครับคราวนี้ จากที่เดิมนะครับ ผมผมทำให้ดูซ้อนๆกันไปเลยนะครับ คุณพิมพ์เข้าไปเลยครับ ฝ่ายจัดซื้อก็อาจจะคุณอาจจะพิมพ์ตำแหน่งเปิดผมใช้ภาษาอังกฤษผมหาได้ง่ายกว่านะครับ ผมพิมพ์ตำแหน่งว่า purchaser จัดซื้อนะครับนี่ฮะ เราหาสิ่งที่เรียกว่า job title หรือตำแหน่งงานเห็นไหมครับ แล้วผมก็เราก็ได้แล้วเป็นคนที่มีตำแหน่งนี้ แล้วเราจะกดแนะนำเพิ่มครับ คราวนี้เขาจะไปไป Facebook ก็จะไป list เอาคนข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราหามาตะกี้ผมหาคำว่า purchaser คราวนี้เขาเลือกเพื่อนๆมาให้เลยครับ เราก็รู้เลยว่า อ๋อ ใน Facebook มีตำแหน่งอะไรแบบนี้ด้วยนะ Manager Buyer เห็นไหมฮะ Purchasing Officer ผมเลือกให้เป็นตัวอย่างให้คุณเห็นนะครับ Director of Purchasing เห็นไหมฮะ ก็สามารถเลือกได้ Procurement เออ เราไม่ใช้คำนี้เราก็ลองใช้ดูเห็นไหมครับ เพราะงั้นจริง ๆ แล้ววิธีในการเจาะหากลุ่มเป้าหมายใน Facebook เนี่ย เราคิดธีมก่อนแล้วเราอาจจะคีย์คำเข้าไปแล้วดูซิว่าใน Facebook มีเปล่า Facebook เขาไม่บอกเรามาว่าหนึ่งถึงร้อยมีอะไรนะครับ งั้นวิธีเนี่ยถ้าคุณทำบ่อยๆ เท่าผมเนี่ยหรือคล้ายๆผมเนี่ยผมอาจจะจับไตได้แล้ว ผมเลยมาเปิดให้คุณดูนะครับ วิธีที่ผมทำนะครับ นี่ก็เป็นวิธีที่จะเจาะหากลุ่มคนเกี่ยวกับคนทำงานออฟฟิศนี่แหละ ผมหาแบบแรกก่อนแล้วแบบที่สองคือหา ฝ่ายจัดซื้อผมก็ทำได้นะครับ หรือคุณจะเจาะเข้าไปเป็นบริษัทเลยก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นผมจะหาคนที่ทำงานในบริษัทต้องเป็นบริษัทดังๆ ใหญ่ๆหน่อยนะครับในเมืองไทยเช่น เอ ไอ เอส ผมพิมพ์ เอ ไอ เอส เข้าไปเลยครับ แล้วหาสิ่งที่เรียกว่า employer ครับ ในโปรไฟล์ของคนคนนั้นใน Facebook เขาบอก เอ ไอ เอส เป็น employer หรือเป็นนายจ้างเขา เขาก็คือลูกจ้าง เอ ไอ เอส ก็คือเขาพนักงานออฟฟิศนั่นเอง ผมก็เลือกได้เลย งั้น เอ ไอ เอส มาแล้วนะครับ ผมกดแนะนำหวังว่า Facebook ไปเอามาให้อีกครับ ไปเอา ดี แท็ก มาให้ผมด้วย ผมเลือกที่เป็น employer เห็นไหมครับ ผมก็เลือกอย่างนี้เลย แล้วก็มีบริษัทอื่นๆเข้ามาอีก ยิ่งคุณเลือกเท่าไหร่ Facebook ก็จะแนะนำคุณเพิ่ม ผมมีปตทเห็นไหมครับ ผมก็เลือกทำให้คุณเห็นนะครับ แล้วก็บริษัทอื่นๆ แต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นจะเป็นบริษัทที่ชั้นนำหน่อยที่มันน่าจะมีที่จะมีข้อมูลใน Facebook นะครับ นี่เป็นวิธีการเลือก แล้วผมคิดว่าผมเอาเอามุมใหม่ๆ หวังว่าคุณจะไม่รู้คุณจะได้เห็นวิธีนี้นะครับสำหรับคนที่ยิง ad บน Facebook นี้มีข้อมูลใหม่ๆ ที่จะสามารถเลือกได้ในการสร้างกลุ่มเป้าหมาย ผมเลยสร้างขึ้นมา เป็นสมมุติว่าเป็นกลุ่มเป้าหมาย คนมีกำลังซื้อที่เป็นพนักงานออฟฟิศนะครับ เสร็จแล้วผมกดสร้างได้เลย นะครับผมก็จะมีกลุ่มเป้าหมายใหม่และเป็นพนักงานออฟฟิศเสร็จแล้วผมค่อยเอากลุ่มเป้าหมายเนี้ยไปใช้ในการยิง ad ครับ ขอบคุณนะครับที่ชมวิดีโอของผมหวังว่าคุณคงจะเห็นวิธีการสร้างกลุ่มเป้าหมายพนักงานออฟฟิศนะครับพร้อมกับข้อมูลใหม่ๆ นี่เป็นข้อมูลที่เพิ่งอัปเดตนะครับ ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe ปุ่มติดตามได้ด้านล่างของวิดีโอตัวนี้นะครับ หรือคุณก็ไปใน Facebook Fanpage ของ SME Jump แล้วกดไลค์ได้เลยครับ ผมจะส่งวิดีโอแบบนี้มาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี จัมป์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วพบกันใหม่ครับ